สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินพี่น้อง มาวันนี้ได้ปิ้งอึ่งครับพี่น้อง ปิ้งอึ่งครับพี่น้อง ตำหมกถั่วครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง คำแรกแห้งมานะครับครับพี่น้องเอ้ยไม่ได้พ้อกันโดดครับมา อืม อืม พี่น้อง อืม กรอบ กินได้หมดโตเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง อืม มันมีหมองชิมเลยพี่น้องเอ้ย อืม ยอดพี่น้อง อืม ต้มมากินจนเบื่อแล้วพี่น้อง ย่างมันเลยครับผม แต่ว่ามันแม่นอึ่งเผาคือบ้านเฮาพี่น้องเป็นอึ่งอหย่างบ่ อึ่งเผามันมีครับรอเนี่ย อืม แซ่บกว่าเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำผมเด้อครับผม อืม กินเบิดบ่เนี่ยพี่น้องตำถั่ว อืม กรอบ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องฝนตก ลองตัวน้อยก่อนเป็นไงพี่น้อง อืม อืม ผมมีหมองทิ่มตัวน้อย ยำได้เบิดดู อืม ทานพี่น้องแซ่บครับ อืม
ไปไม่รู้
เดี๋ยวไม่เสียงไว้ก่อนพี่น้อง บัติวาทารุ่น มันแท้ทันละเอาเสียงไว้พี่น้อง ปิดไม้ไว้ก่อนครับ ทำประตูเลยพี่น้อง อืม เบิดทำนั่น มามาพี่น้องมาแซ่บๆกำลังได้การนะ อือ เดี๋ยวได้มาวันนี้ที่ต้มป่นบ้างพี่น้อง ป่นอึ่ง ป่นกบก็กินแล้ว ยังได้ป่นอึ่งอยู่นะพี่น้อง มากรอบแห้งครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันนะ อืม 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 ผ่านพี่น้อง เอาอิ่มแล้วครับพี่น้อง มันสิยาวเพื่อครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม โตมีค่าจังไดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลำลำรวยๆนะครับพี่น้อง เสียงกำลังกลับมาครับพี่น้อง เอา รักษาสุขภาพดีๆพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับผม